สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่แป้งนะคะ เมื่อวานเป็นวันเกิดแม่แป้ง แต่ก็ไม่มีเวลาเพราะว่าน้องเคนไม่สบายหนักมาก แต่ว่าวันนี้เขาซวงแล้วจ้ะพี่น้องก็เลยสิมาเฮ็ดส้มตำกินกันจ้ะพี่น้อง ก็มีทอดปลานิลแล้วก็ส้มตำแล้วก็มีข้าวเหนียวว่าสิทอดไข่ไว้น้องเคนนำจ้ะมามากินนำกันดูว่าคุณพ่อจะชอบไหมคุณพ่อเป็นคนชอบกินส้มตำมากเลยเดี๋ยวใส่เล่าตำไทยให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะจ้ะเจอกันเนาะ โอเคค่ะ เตรียมเครื่องหมดแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มตำกันเลยนะคะ ใส่ชูรสน้ำปลาน้ำตาลให้คุณพ่อไปเลยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อใส่ไม่เป็น คือจะตำไทยให้คุณพ่อนะคะให้คุณพ่อตำไทย แต่ว่าคุณพ่อลืมซื้อน้ำปลามาซื้อทุกอย่างมาแต่น้ำปลาไม่ได้ค่ะ ทุกคนจ้ะก็เลยเปลี่ยนเป็นตำปลาร้าเอาค่ะ นี่ค่ะ ให้เรายั่วๆเข้าไปใส่น้ำปลาหน่อยนึงแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ แกไม่ใส่เยอะนะคะ กลัวแค่กลัวเหม็นนะคะ ก็เลยเออใส่พอสมควรใส่น้ำลงไปนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็ให้เรายั่วๆตำแบบสไตล์เราเลยจ้ะให้เราตำแบบเราอยากกินอ่ารสชาติจั่งใดเราใส่เองจ้ะ ยั่วๆแล้วก็ชิมจ้ะพี่น้อง แล้วตำได้แซ่บได้นัวได้อร่อยอีหลีจ้ะ พุ่นน่ะครั้งแรกของเราเลยตำปลาร้าเนี่ยตำไทยเราตำเก่งอยู่จ้ะแต่ตำปลาร้าในครั้งแรกใช้ได้เลยจ้ะแซ่บอร่อยมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะพาไปกินนำแม่แป้งมาตามแม่แป้งมาเลยจ้ามากินนำกันมา
Ken?
How it fish egg det är jättegott. มาเพื่อ มาเด้อพี่น้องจ้ะ
Fisk?
ส้มตำข้าวเหนียว ส้มตำไอไอจะครบตำ แบบอร่อย รอเมียฟิชเอ็ก
Mm.
เอาไว้ อ๋อ For
Ser du Ken? Du är där.
อื
Där är Ken.
ม สวงเหรอให้น้อง
<laughs> Kan du säga hej? Kan du vinka?
มัน for this
Nu tar den. Mhm, för nytt ris.
โอ้โอ้ ให้ปลาเอาไปเป็นยัง We have fish. เอาเอาปลามา fish.
Mm. Lite med majs kan det vara gott.
Fisk.
Mm.
อืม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 
Mm. Jag är nästan mätt nu då. Ta lite fisk till.
Jag får mer ris. ครับ
Var det gott, Ken?
อืม
Gillar du det? Kan du göra tumme upp så? Kan du visa? Så? Ja, så.
Vill du ha papaya också? Mm.
Man tittar på sig själv. <laughs> Hej Ken!
Mm.
Mm, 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 mm. Mm, mm, mm.
อ่ะห่อกับปลาอืมปลาปลาสลิดนี่มันจริงๆ ไข่เขาอร่อยจริงๆ
Mm, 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 mm.
อืม
Kolla Ken. Majs. Mm.
Vill du ha med? Fisk? อ๋อจะมากินแต่ปลาจังใดล่ะลูกอืมอืมไม่ fisk
Ni <clears throat> Vända på den. Eller ta lite, ta lite mer.
Vända bara.
Det var svårare att ta på den sidan. Så.
กุ้งไข่ต้มอืมมันน้องแข้งคือมันมาไข่ต้มอ่ะอืมอืม fish โอ้อ่ะนี่ไง Fish Tack, tack. Det var jättegott med ägg.
Mm.
Mm. Mm-hmm.
Några ägg här.
Mm. Vad är det också? Mm. Och fisk.
Den, så.
โอ้ไม่เหลือขัดจ้ะเอือกอืม
Mm, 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 mm. Ta pappa tappar den. Nu går ner.
Vill du Mm. เออก็สตัวเดียว
Mm, pappa är jättekladdig. Mm. <laughs>
เดี๋ยวก็ลูกอืมอืมปีนขึ้นมาให้ได้อืมฟิชเบงคลิอ่ะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมเอาปลาให้ก่อนเออเดี๋ยวก่อนอืมเราจะเอาปลาอ่ะลามักปลาเด้พี่สรำละ
Mm.
Mm, ja, jag är mätt. Vad bra, jättegott. Vill du äta mycket, Ken? Vill du inte äta mycket? Nej.
อืมมาäta
Är du mätt? Vill du ha sån? Fisk. Där kommer fisk. Vad vill du ha? Oj.
Vill du ha den? Mm.
Lite bit till.
Mm. เอามาลูกอืมมาเยอะก่อนอืมอ่ะสมกันกินไหมเผ็ดเผ็ดไหม
Vad starkt.
เอาไปไป
Så det är vatten, Ken. Mm, vänta då, kanske pappa måste lyfta sig.
อืมไปหา ตามจากเป็น
Det är så du kommer få vatten, vänta. Jag tvätta händerna lite.
แซ่บอร่อยดีจ้ะพี่น้องค่ะปลาสลิดมันมันมากค่ะ ทั้งทั้งเนื้อปลาและตัวไข่นะคะ มันมาก
Har du glas, Ken?
ขอกันขอกันพี่น้องต้องส้มตำ Kan du gå till pappa med äta först?
Ken, det finns inga glas.
Mm.
Vad är ditt glas, Ken? Vill du ha mjölk?
Mm. Inte slänga den igen. Fish. โอเคจะไปนอนจ้ะเดี๋ยวแม่แป้งกินผู้เดียวก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้านะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับคนน้อยๆแม่แป้งน้ำจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า